โอ้ยมีผ่าดิวะ
คน ช่างภาพครับคุณนด
เอากล้องลงเล็กน้อยนะโอเค
โคกหัวเคยดี
ไม่เด็ด
คือเก่าบ่
ที่ไปถึงฝีมือเจ้าซะบ่ล่ะ นะ
กดบัตรกด
เอ้า พี่เดช
ไปกดอัน เงินเท่านั้นแล้วทั้งหมดฝีมือ
อันไม่เจ้าคือเอาเบ็ดมันมา
โอ้ยมันเนี่ยเอาปะเอาเฮียแล้วเนาะมีเฮียเนาะ
จากแล้วคือเอาเบ็ดมันมาได้
เฮียกับมันก็เนาะ
เม็ดมาเนี่ยจะถือตัวไว้มาถึงเสียถือมาดิ
พ่อบ่
2,000
เมื่อ2,000ยังไม่ไป
2,000 แล้ว
บอกว่าซื้อปลาตลาดมาเกาะไว้ก่อน แล้วไปดึงเอาหน้าดึงมาจากนั้น
หาตัวแรกยังบ่พออยู่
ใครอยู่บ่หลงซื้อปลาทูมาไปซิดเบ็ดกลับเข้าบ้าน
อุตส่าห์ตั้งเป้าไว้เอาไปทะเลชัดเจนเนาะไม่ได้ไปซ้ำ
เออไปอยู่
ไอ้นั่นไหน
ถ่ายต่อให้ตุ้ยอยู่นี่
มาให้ยืมไป เด็กก่อนมาเด็กมือนะ
ไหนอะ
ไปเด็กอยู่สาวัดนี่ไหม
ปลาไหลมันบ่
เอออะไร
โอ้มิดจริงๆไปนั่นวะ
เลียดอีหลีอะ
ยังบ่อิ่มดิ เสียงเจ้าเลย
เรื่องครับพอเดี๋ยวสาวชิวดอกอีก เบิดแล้วแต่เขามาเอาเงินกันเลย
มาเตือนเงิน
ก็ตั้งแต่ก่อนเปิดเทอมบ่ไอ้แต่
ที่นี่บ่ น้ำไหลบ่ตอนนั้นพี่บ่
ลายแล้วลายก็นี้ครับ
มาดินี่
ไอ้แต่ว่าน้ำคน
ทีละทีละ
นี่นะ
ตำบ่ตำบ่
อีกหน่อยดิผม
ตามละตามละ มานี่มานี่
บ้านแหคือหลักแหเนี่ย
ไอ้พูดไอ้เขาพูดเขาพูด
เออ
เขาพูดเขาพูดเขาพูดเขาไป สุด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 
เฮ้
โอ้
ย
เฮียแม่
ดังมวนแต่บ้านนี่
โป๊ไปโป๊ไป เฮียแม่ได้กันปะ โป๊ โอ้ย
นั่นน่ะมันสิออก โอ้ย
มันที่บ่ได้ยังสิเด้เฮีย
เอาแตะลูกแหได้มาส่งเรา
มันที่เรียกเฮียเท่าไหร่ละ
สู้แข่งในแข้งขาดดิไม่ว่าอีกอะ
ดึงมาเลยปัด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  เอ้ย ปัดค่อยใบเอาดิ
ผู้เล่นอันลุงไงบ้านตอนที่เขาป่าด้วยครับลุงไงคุณโชว์ด้วย จะได้ซื้อปลาในกระลังในกระมังในกระมังอยู่
เพียงเขาปลาเลยสิ
โอ้ยอุปกรณ์หาปลาก็ไม่ได้ขาดเว้ย อันนั้นนะเฮาวานมันมาเที่ยวเดียวเจ้ากันไปไปปดอันหัวปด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 ไปเว้ย
ดึง
ป่าในเถียงบ่
หน่อยๆขาดเนาะ
มีเถียงป่าบ่ เอาครูวิทยาศาสตร์ดูคำนวณดู จังไดป่าสิซื้อใด
ปลาอยู่ไหนสิ
อืม
ก็จะลงดิ
ผมมาเพิ่งมาเอาเทื่อนึงแล้วป่านี่
โอ้ยห้อยคนมาเอาแล้ว
ต้องเบิ้งดินก่อนต้องวิเคราะห์ดินก่อนว่า
ดินมันเรียบไง
ดินมันไหนเป็นแต่ปลามี เห็นบ่หลักการเข้าป่า
บ่เบิ่งหมองใดว่ามีคนห้อยยางกันมาเบิ่งกระพายเหมือนกับ
มองใดมีน้ำเด้อมองหันมีป่า
โอ้ยใส่บุ
มุดแล้วปาน
ทางเปลี่ยนบ่
โอ่งกินน้ำยังไงอุ้ยปลาอีกตัว
ทางเปลี่ยนบ่
แมน
เจ้าบอกลม
น้ำเต็มโอ่งอยู่
เจ้าบ่ปล่อยเนาะ
ไม่มีปลาอีกตัว
กินแล้ว เอาเลย
เอ้ามาแล้ว
เข้าไปเลย
ต้นนี้ยังไม่ได้เห็น
มึงอยากบอกคอสู้ที่ข้างนอก
คนเก่งปลาขึ้นรถ อยู่ประมงมา3 ปีแล้ว
30ไป
อ๋อ30 ปี
มีอย่าเพิ่งเหือะ
30 ปี
อยู่นี่แหละบอกคอตรงนี้
ถ้าข่อยเกิดมาได้29 ปีก็สิ
อืม
ค่อยๆนวดไปเรื่อย การงมนี่เจ้าจะเอาดากออกเลยไหม
เฮ้ย
บอกว่าได้เลย
ผมบอกว่า
เดี๋ยวเราเรียนมาเราเรียนมา
เสียรวด
เสียมึงแล้วมึงเรียนมาแล้วนะ
เชื่อผมเลยนะ
เจ้าด่าผู้สิ
เห็นแล้ว
โอ้
กูด่าคู่เขาไม่ได้เว้ย
เจ้าด่าขึ้นไหมด่าขึ้นไหมเจ้าอ่ะ
เป็นในกว้างกูย่างกลับแล้ว
เรื่องโฮมไหม
หมอแมวมันทางตาย
มีแต่คนว่าอยู่เว้ย
งานตะกูเว้ย ไม่ใช่
โอ้ยอยู่ดีละ
ท่านสู้บ่เหลือแล้วนะ
บอกผมถือดาบ
เอา
เรียบร้อย
บ่
โอ้ยกินน้ำได้
คือว่ากินแล้วอ่ะ
ปาดคอหรอก
ปะคอ
บ่ถือ
ปะคอ
ถือว่ารู้ๆๆๆเนาะ
ปะคออะไรรวยๆผมมันน่ะ
ลืมบางอย่างบอกว่าเอาทั้ง
แล้วนั่นล่ะ มันมุดดิน
ของมามัด
นี่แต่เหียพยาศาสตร์ได้แต่ขึ้นเป็นลูกด้วยกูว่าดิ ปล่อยเขาปล่อยเนี่ย
พ่ออีหลีต้องแห้งกับบ่ได้
มีฝีมือบ้านอะไรเด็ดดิ
ตรงมือเบาตรงมือเบา
น้องบัดเนาะ
นวดมันไปเรื่อยอย่าเหยียบลงเลยดิ
บ่ได้เหยียบซ้ำนี่นี่
ลอยลอยสิ
ไม่นัดปาดเจ้างามด้วยนัด
ลอยไป ลอยไปขาลอยขึ้นเอาหำหุ้มกับมือ
โอ้ถึงน้ำมัน
เจ้าเร่งรถผม
เขาเรียกปลดเตรียมตัวปลดได้
เจ้าเร่ง
น้ำบ่
นั่นนักเลยบ่
น้ำ
ผมเออเจ้าบ่ต้องซ่องนะเปิดผมอยู่
เรียบร้อย
บ่ไปแล้ว
ออกครับ โอ้ยนี่แหละผมมาเลยวะ
เอากินข้าวอะไรนั่นน่ะ
ปะคอนบ่
กินหลายอย่าง
มันก็นอนอยู่ที่เนาะ
เอาออกซ้ำบ่
ออกแล้ว
โอ้
นี่ยัง
อยู่ในหินบ่
หำเจ้าของ
ค่อยๆ
ค่อยๆของ
ค่อยๆนวดค่อยๆนวดนะเจ้ารู้จักว่าค่อยๆบ่ โอ้ย
ง่วมดากผู้ก็บ่ได้ถือให้นะ
บ่ได้ดิ
อยากทำผู้
เอาคู่เสียงมาแล้วเจ้า
งุ่มต้องทำผู้ไว้ความ
เงินกำลังว่ะ
ไม่ได้รุ่นแล้วเว้ย มึงบอกเราจำอยู่
ตรงนี้ก็ดีดิ
หอยเนี่ยโคตรแท้ตัว
อยู่แต่ฟังได้ฟัง
จังเกลือกระเทียมด้วย กินลงไป
ไอ้เกตอันพวกยูทูบเบอร์เขาเมคเอาบ่เวลาเขาก้มปาก เขาง้มแป๊บเดียวขึ้นย้อนขึ้นย้อนขึ้น
ก็มีเนี่ยละซื้อมาใหม่
บ่ซื้อกุ้งมังกรมาถิ่มไว้ในห้องก็ง่วมเอา
เฮ็ดภาพแรกกลุ่มก่อนนี่ไงเนาะ
ตัวเล็กบาทกูเนี่ย กูมังกรนี่
อยู่ในแฮนไป
บ่
ขายเป็นโลบ่
มีแต่เหือได้เหรอ
ที่นี่แฮละติเหอะ
เตรียมตัวเหือเตรียมตัว
ต้องยังไอ้นี่เนาะ
เฮ็ดอีหยังอะเฮ็ดหยัง
หอยแฮแล้วปลดแฮแล้วบาดนี้
ต้องถือไปใส่บ่
ฝ่าพาไว้ตรงนี้มันหักลง
มันบ่ขาดบ่แฮตัวนั้น
มึงแม่นแล้วก็พาตายเลยเนาะ
ฮะ
เอาไอ้กล้องต้องไปให้เก็บ
จับเบิ่งติล่ะ
คือกันบ่
โอ้ยเปื่อยอยู่เลย
เดี๋ยวแค่นั้น
โอ้ย
การหากินมันก็คือ
เราหวังสองทางนี่ทั้งเตะคือเอาปลาทั้งคือว่าเอานก
สองได้
กำลังเทพครับ
ไปเป็นปุ่ม
ไปกำลังเทพมา
ได้กินนี่ล่ะ
ภาพโอ้โหหว่านแหครูปังครับกำลังเทพครับ เรียบร้อย
โอ้เอาสองทางวะ
สองทางความ
อันนึงเอาหยัง
ข้างล่างเอาปลาข้างล่างเอานก
โอ้บาป
เห็นว่าธรรมดาเด้เพิ่นเรียนมา
มันโทรเข้าไป
ที่สองตัว
เรียบร้อย
เนี่ยเรียบร้อยแล้วบอล
หึ
โทรศัพท์ไปเบิ่งแล้วนี่โทรศัพท์ตกมือ
ยังไม่ยิงกันซ้
บอลยิงรับ
ครับตัวนึงครับมึงดูเอาของจุ่มน้ำไหมของจุ่มน้ำปลาอยู่ข้างเทิง
เขาเราผู้เสร็จ
ไล่หนีก็ไปแล้ว
โอ้ น้ำไปคุณเด้ออ้อมคุณเด้อเจ้าเด้ออ้อมไปเพื่อฟังคุณเด้ออ้อมคุณเลยโค้งเขามาหาไอ้ฟังนี่
เขาเลยเขาเลย
เราจะเอาลงอีกอยู่
มันจะบ่ขึ้นเทิงบ่เขาอะ
โค้งเขามาหาไอ้ฟัง
น้ำมันเทิงนี่
ไม่เดี๋ยวเอาไปแจกเอาไป
โอ้น้ำเป็นต้นยางคนนี่โอ้ธรรมดานี่ป้ายยางนะ
ลากลากก็ทะลุไม่เต็ม
อยู่วงเปยถึงเขาคุกคนนี่มีเงินจ่ายค่ายางเขา
ไม่อยากให้เราไป
เออ
มึงออกเลยนะ
กำลังสิรวยเนาะ
กุ๊บกุ๊บตาแดงคืองูเห่าเลย
เอาใหม่ไหมนะคนไหนดิเอาใหม่ตรงๆมาดูมันไงดูดิ
เงาวะ
มันซุ่มๆไหม
เห็นปะไปรับ
เดี๋ยวเนี้ยก่อนนี้
โอ้
เพื่อฟัง
โอ้ยฮับปากก็ว่าฮับเนาะ
กาใส่หัวคักๆนะ
ไอ้เพื่อฟังไปเด้อไอ้กล้องเพื่อฟังไปย่างไปเลย
ว่าบ่ไหวดิ
ลูกฟังกันไปเด้อ
นะ
ลูกเนี่ยเดี๋ยวมีได้ระวังเด้อเฮ็ดมวนเด้อเจ้า
โอ้โหมามา
กัปตันสั่งเจ้าเฮ็ดตามกัปตันเจ้าไอ้กล่อง
เพื่อไต่กงเลยนะ
ไอ้กู
โอ้ไล่เข้าไปสิ
ดากฟู่ถือให้อีกเด้อดากจะฟู่
พูดอ่ะจะชั่วแล้วพูดอ่ะ
โอ้เหียขาด
เลย
โอ้ขาดอีก
ค่อยๆที่หนึ่งอ่ะ
โอ้ซ้ำเจียวปลาซิวนี่เนาะ
เอาอัน
ด่างเขียวแล้วมาสั่น
ปลาคอบ่มี มีหน่อยเพราะว่าปลาซิวมันไหล ที่เพาะแล้ว ปลาคอไหลปลาซิวเบิดแล้วมันสด
เนี่ยขาดหมดเอาตะลูกมาส่งเพิ่น
ท่านน้ำมันอยู่ครับ
ย้ำอีกย้ำอีก
มันจะ
เบิ่งมันสิโดดโดงจวบเลยขามแหได้บาดนี่
เจ้าอันเนี่ยเที่ยวสอนสารที่ไหนวะ
ตอนปลาซิว
โป๊ะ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 
เรียบร้อยบ่
เออ
โอ้ไป
นั่น ออกแล้ว
ว้าย
ซ้ำตาเห็นหมูได้ป่านี่
เบิ้ล
โอ้ยเบิ่งฟองขาดหลายเฮียงเนาะเรียนไปใส่ก็ออก
ไม่มื้นตาแนะนำเลยเนาะ
คอหน่อย
ให้ดีได้มุดยังวะ
มุดโดนบ่
มุดโดน
ขาดปุดปุด
อยู่หัวไตอยู่หัวไต
อยู่แล้ว
โอ้ยผู้อยากบอกป่าว่าอยู่ทั้ง
นะครับตัวหนึ่งครับ ปลากระเดือดตัวใหญ่ตัวนี้เนาะ สิ่งที่ได้ครับ
สิ่งที่คิดกับสิ่งที่ได้ ยูทูบเบอร์
ขาวครับพี่รถ ของพี่นนท์ถ่ายยากยาก
สีแคนนอนมันจืด สีจืดแคนนอน
งมแม่เราขาวเลยคนที่
ยิงบ่เสร็จ
บ่แน่ได้คันไป ลงในคอม
คือจังอันนั้นเลยวะฮะ คือจังอันขี้กระปอมเลยแต่สีมือมันกบว่ะ
ทำไมว่าอยู่
แม่นอยู่ดอกแม่นอยู่เบิ่งอยู่โคกอยู่เหมือน
นะครับ คลิปนี้ก็คือสีได้ได้ป่ากระเดือดครับ
คิดกินม่วงครับไม่ได้ว่าปลาครับ
ไม่ได้เอาปลาครับ
เปลี่ยนแผน
เมื่อกินสมอยู่ทงมันเป็นกินเขาทงนี่ เรียบร้อยแล้วครับ
ให้เบิ่งปากผู้เดียวด้วย
เดี๋ยวเบิ่งว่าเบิ่งป่าคู่เดียดครับคู่เดียดคู่ปัง
โน่นโน่นโน่น คำตาสวด
ปลากระตั้งไหมที่ไหน
มาดู ให้ปลาตัวหนึ่งนะครับ
สองสองครับ
ปลาสองตัวครับ
ไม่ได้ตั้งใจว่าวันไหนครับ
ขนาดไม่ตั้งใจด้วยนี่
ไม่ได้ตั้งใจมาเอาปลาครับ เมื่อหน้าเขาจะมาตั้งใจเอาไหมครับพี่เต็ม
พูดน่ะเบิ่งแนว
โอ้เต็มแหอยู่คุณ ปลาตอง
เดี๋ยวเบิ่งแนวใส่ปลาอะไรคู่เก็ตพูดน่ะแนวใส่ปลาได้สามอัน
โอ้เอาไปป่าสามอัน
ออกมาหลายครับ
รถมีสอบอีกหนึ่ง
สงสัยจะไปเอาปลานิ่นอยู่กลางห่มหมดแล้ว
ถอดปลาทูครับถอดไข่ครับตอนบ่าย
ลงไล่ถือแหอย่างดี
ที่ว่ากันมักเก่งแท้นี่ สู้บ่ไอ้นั่งนั่นบ่ได้ไหว แล้วบอกเขาไปเอาอยู่ นอกตีเป็นหมื่น
ไหวครับ บ่ไหวครับ สู้บ่ได้ครับ ปลาบ่มีครับ
คู่ละ 50,000 ก็ไป
เดี๋ยวโอกาสหน้านะครับ
ปล่อยนะเพื่อน
บ่มีคือบ่หมานครับ
บ่มีครับ บ่มีครับ เอาดูเซียนดูครับ ดูเซียน ดูเซียน
เออ
นี่พบกับเซียนปังนะครับ เซียนปึงปัง
โอ้ย
ล่ามาทุกสระทุกหนอง
ตอนเซียนบ่มีปลา
ปลาชิบหายไปหลายหนองแล้ว มาเจอหนองนี่ย่อมนะครับ
หนองนี่พลาดแล้วครับ
หนองนี่ โอ้ ยังเหลือ ยังเหลือ
พอเลย
เอาแม่ เอาแม่
กับปลาค่อตัวเดียวแล้วมันอยู่นี่
มันหล่อคน ยามกูขึ้นมันคือหล่อดิ
จอบบอนมานี่
นะครับ
จอบบอนมานี่
ไปหอดบ่ายโมงพอดีละ
สิหายังกินเนาะบาดเนี่ย
ไอ้กล้องว่า กูไปละ
เก็บไว้เห็นพัน พันข้อแล้วนี่
เดี๋ยวบวชแล้วแล้วสิไป
เพราะว่าปลาเรามันเชื่องดี เฮาเหนียว
มันเสื่องดีว่ะ
จอบบอน จอบอนมานี่
2-3 พันหมดเนาะ
มาแล้ว
ตอนเราเพาะเองนะมันนะ เขาเพาะเองของ
คือบ่ได้เฮีย บ่ได้เฮีย